สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรรชัยเตือนสิตางพาเมียหลวงคนดังไปศัลยกรรมเป็นข่าวที่กำลังถูกวิจารณ์อยู่ในขณะนี้เลยล่ะครับสำหรับเรื่องราวที่อดีตสามีบุกมาพังบ้านของอดีตภรรยาหลังก่อนหน้านี้เข้ามาเจรจาขอให้ภรรยาน้อยของตัวเองเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยซึ่งหลังจากที่อดีตภรรยาไม่พอใจและขอหย่าอดีตสามีก็เริ่มก่อกวนจนถึงขั้นทำลายข้าวของในบ้านล่าสุดเน็ตไอดอลคนดังอย่างสิตางบัวทองเจ้าของวลีสะบัดต่อไม่รอแล้วนะก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออดีตภรรยาท่านนี้ด้วยล่ะครับเพราะเจ้าตัวได้พาสาวคนดังกล่าวไปทำศัลยกรรมที่คลินิกเสริมความงามชื่อดังที่ตัวเองเพิ่งจะใช้บริการไปหมาดๆซึ่งก็เปิดใจว่าสงสารน้องมากขนาดแม่เองแค่แฟนไปเที่ยวผู้หญิงยังรู้สึกขยะแขยงไม่ให้เข้าใกล้ตัวแม่เลยและบางช่วงบางตอนได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าผู้หญิงที่อยู่กับผู้ชายจนลูกโตสองคนเนี่ยนะคือสรีระความสวยความงามมันก็เสื่อมเราก็เติมให้เขาสาวขึ้นเพื่อที่จะกลับมาทำงานหาเงินดูแลลูกฉันขอให้คุณแม่คนนี้สวยขึ้นสวยขึ้นซึ่งเรื่องนี้ผู้ประกาศข่าวคนดังอย่างหนุ่มกรรชัยก็ได้เปิดใจเลยว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่สังเกตไหมว่าพอภรรยาคนไหนที่เลิกรากับสามีหรือสามีไปมีเมียน้อยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีสถานเสริมความงามติดต่อไปเพื่อที่จะโมหน้าให้ครั้งก่อนก็มีน้องมิราที่เป็นภรรยาครูเพลงท่านหนึ่งก็มีคนติดต่อไปเหมือนกันคือทุกคนพอถึงเวลาเขาดังแน่นอนว่าสถานเสริมความงามก็ต้องพุ่งเข้าหาเลยเพื่อที่จะเป็นพรีเซนเตอร์หรือทำหน้าที่ให้ก็จะแฝงเข้ามาแบบนี้แหละแต่จริงๆแล้วผมว่าก็สวยอยู่แล้วนะสวยอยู่แล้วคือผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่หน้าตามันอยู่ที่ความดีมากกว่าความดีมันคงทนไม่ใช่ผมจะไม่สนับสนุนนะแต่ผมเป็นห่วงเป็นห่วงว่าอย่างบางทีพอเราไปทำหน้าทำตาแล้วมันไม่ได้เป็นการตัดสินใจของเราเองปรากฏว่าถ้ามันผิดพลาดขึ้นมามันลำบากถูกไหมฮะหนึ่งเราไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินเองถ้าเกิดเราเป็นคนจ่ายเงินเองเวลาที่มันผิดพลาดเราเรียกร้องหรือเราต่อสู้ได้แต่พอเราไปทำฟรีถ้ามันพลาดพลั้งขึ้นมาคุณไปเรียกร้องไม่ได้นะเพราะในข้อสัญญาผมมั่นใจเลยว่าเขาต้องผูกมัดคุณอยู่แล้วถูกไหมพี่หมวยอันนี้ผมพูดกลางๆตามเนื้อผ้าสถานความงามอย่ามาว่าผมนะเรียกได้ว่างานนี้ผู้ประกาศข่าวคนดังขอเตือนด้วยความห่วงเลยล่ะครับเพราะมองว่าถ้าไปทำศัลยกรรมแล้วผิดพลาดขึ้นมาจะมาเรียกร้องหรือต่อสู้อะไรไม่ได้เลยไม่เหมือนในกรณีที่เราไปทำเองด้วยเงินตัวเองงานนี้ก็ต้องอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนแล้วล่ะครับเพราะเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่ามีหลายเคสจริงๆที่พอเป็นข่าวดังแล้วจะมีคลินิกเสริมความงามติดต่อเข้าไปเพื่อไปทำหน้าให้งานนี้ก็ต้องคิดและตัดสินใจให้ดีแล้วว่าจะทำหรือไม่ทำเพราะทำแล้วสวยขึ้นมั่นใจขึ้นก็จริงแต่เราต้องมีคิดเผื่อสำหรับเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดเล็กๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่เจ้าตัวแล้วล่ะครับว่าจะทำหรือไม่ทำเพราะเขาแค่เสนอแต่เราไม่จำเป็นต้องรับก็ได้ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ